แฟชั่นใหม่ นักบวชหญิงหน้ากากเหล็กถึงเวลาพิพากษาเหล่าร้ายให้สิ้น สามารถเป็นเจ้าของกันได้ที่ Diamond Royale ระยะเวลาการวางจำหน่าย ตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 24 มีนาคมนี้นะครับ แฟชั่นใหม่ Cobra Red เปย์ความคุ้มครั้งแรก แฟชั่นระดับตำนานที่เปลี่ยนสีได้ทั้ง 4 สี ได้ชุดปุ๊บ แถม 2 ท่าฟรีปั๊บ ระยะเวลาการวางจำหน่าย ตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 5 มีนาคมนี้นะครับ กิจกรรมใหม่เปิดศึก login รับชิโร่ทักษะตัวละคร damage delivered mark ศัตรูที่สร้างความเสียหายให้แก่ชิโร่เข้าเกมกดรับผู้เอาชีวิตรอดคนใหม่ได้เลยฟรีตั้งแต่วันที่ 7 จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เล่นครบ 5 อ้าแขนรับของ เล่นโหมดทั่วไปครบ 5 เกม รับฟรีครอบบ้า backpack ตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับเรายังอยู่กับการแคมป์ซึ่งการแคมป์ในวันนี้นะครับเราจะลงมาแคมป์กับคนแคมป์แต่เราจะไม่ชกเขานะครับเราได้นำที่เรียก airdrop มาด้วย ซึ่งเราจะรอจนกว่าที่เรียก airdrop จะใช้ได้ เราถึงจะจัดการเขาโดยการใช้ของใน airdrop นะครับ เฮ้ยเบ๊ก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 
แต่ตอนนี้
กูรู้สึกว่านะมันจะมี2ตัวนั้นอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอมันเอามาลงเฮ้ยนี่
ไม่ ไปลง
ไอ้นี่มา
เอ้ยนี่
นี่แหละนี่แหละเอ้ย
เออ
อยู่ตรงนั้นนะพนุ่มนะเอ้ยนอนแล้วนอนแล้ว
อย่าไปไหนเออ
มาอาบแดดฝรั่งนักท่องเที่ยว ในตอนนี้เราแค่รอที่จะเรียก airdrop นั่นเองนะครับผมเอา airdrop มาเดี๋ยวเรามารอดูว่าเราจะจัดการเขาได้ไหมนอนเป็นเนื้อแดดเดียวเลย เฮ้ยมีการเคลื่อนไหวไหมอย่าบอกว่าจะลงนะเฮ้ย
นอน
นอนใหม่จัดที่นอนจัดที่นอนที่นอนยับ
รอมายับนอนยับเออ
ที่นอนยับที่นอนยับใช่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  เหมือนจะวิ่งไปหาเพื่อนยังไงชวนเพื่อนลุกหรือเปล่า
มันปลุกเพื่อนอยู่พี่
มันหลับหรือเปล่านะ
<laughs> เพื่อนจำศีลอยู่
มันจำศีลอยู่หรือเปล่า
เอาเต้นเต้นเอาเต้น
เอายังไงเหมือนเพื่อนเขาจะไม่อยู่หรือเปล่านะครับเลยไม่ตอบสนองอะไรกันเลย
อยากให้นี่โดน
เฮ้ยมันก็อยู่นิ่งๆดี
นิ่งดีเดี๋ยวมีคนมายิง
เดี๋ยวก็มีคนมายิงหรอกแหมเป็นดีเจด้วยกลัวเพื่อนเหงา
แม่ดีเจสแกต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 
<laughs> กลัวเพื่อนเหงา กลัวเพื่อนเหงาจริงๆเรามาเฝ้าสังเกตการพฤติกรรมเขาด้วยนะครับว่าคนแคมป์นี่มันจะเหงาขนาดไหนเหงาไม่เหงาก็ลองดูเอาอะทั้งวิ่งทั้งนอนทั้งเดินทั้งปลุกเพื่อนเรามาดูเฮ้ยโยนได้แล้ว
นิ่งเลย
airdrop โยนได้แล้วนะครับตอนนี้ผมจะโยนเลยนะครับโอเค
เออ
ก่อนที่วงจะมาเดี๋ยวเรารอ
จะโยนไป
airdrop เรานะครับ
พี่ลองไปยืนอยู่ตรงไอ้ดับลงอ่ะ
ถ้าไม่มีปืนเนี่ยมันจะ
<laughs> ปูมาตั้งนาน
ไอ้เหี้ย เชี่ยไม่มีปืน เหี้ยมากๆเลย ไปได้เหรอ เบคมึง
อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับขอโทษครับพี่ครับสวัสดีครับ เอ้ย
มันมีหวัดดีกับมึงแล้วเว้ยเฮ้ยมันโยน airdrop เหมือนกันเบคเดี๋ยวผมจะ
ไหนปืนพี่อ่ะ
ลองลงไปทักทายเขาดูนะครับ สวัสดีครับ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 พี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> อยู่เฉยๆนิ่งๆพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมไปแค่กล้วยไม้ครับ
สวัสดีครับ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 
มันเล็งมาแล้วพี่มันเล็งมาแล้วเล็งมาแล้ว
อย่าทำจะทำเลยครับ ไอ้เชี่ยไม่มีปืน
มีปืนอ่ะ
เฮ้ยมาเยอะอยู่มาเยอะปล่อยมาปล่อยเอ้ยไม่ได้ดิแบ็คปล่อยไม่ได้เดี๋ยวมันมีตาล่า
เฮ้ยมีคน อยู่ ไม่ได้มันมีปืน เจ็บละไอ้นี่เจ็บละไอ้นี่เจ็บไอ้นี่เจ็บมาก
จะดาวแล้วจะดาว ชกก่อนตัดกำลังก่อน เฮ้ย
เฮ้ย <laughs>
เล่นลิ้นเล่นลิ้น
เฮ้ยเท่มากมั้งเท่มากมั้ง
เท่หล่อเท่
อ้าวเอ้า
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหล่อเท่ อยากจะลองดีเหรอฮะ มึงคิดว่ากูทำไม่ได้เหรอฮะมึงบ้าไปแล้วหรือเปล่ามึงคิดอะไร
เดี๋ยวรอ
เป็นยังไงไอ้น้อง แล้วกูจะขึ้นยังไงวะเฉยอยู่แค่เอื้อมต่อยตีนมัน
ไม่ต้องมาย่อไม่ต้องมาย่อเอาตกตายนะตกตายตายนะตกตาย
เฮ้ย ตกตายแล้ว เฮ้ยมันไปนู่นไปนู่น
มันนี่อยู่นี่มันอยู่นี่
เอาเลยแม็กเอาเลย
เอ้ย
ล่วงไปแล้ว มีคนแคมป์อยู่หลังคาโกดังข้างล่างตรงนั้นนะครับซึ่งเราก็ปลอดภัยด้วยเราไม่ต้องมาวิ่งหนีใครด้วยเดี๋ยวเราจะจับตารอดูเขาเลยครับเฮ้ยเราปั๊มไอวอลดิจังหวะนี้ไปปั๊มไกลๆกูไปเดี๋ยวไอวอลกูหาย
ไม่ของผมมันจะหายไม่
รอนะ10 นาทีนะครับหลังจากนี้10 นาทีเราจะสามารถโยนได้ตอนนี้วงก็ยังอยู่กับเรานะ หวังว่าเขาจะไม่ลงนะครับเราจะปักหลักอยู่นี่แหละบ้านลุงพล <laughs> โอเคมารอดูวงต่อไปกันนะครับว่าจะยังอยู่กับเราหรือเปล่า ไม่อยู่นะครับมารอดูกันว่าเขาจะลงหรือเปล่าปกติถ้าวงไม่อยู่เนี่ยเขาจะต้องลงแล้วนะครับแต่น่าจะไม่ว่างจริงๆก็เลยแคมป์ไว้ เหลืออีกนิดเดียวนะครับของผมใกล้จะเต็มแล้ว
เฮ้ยมาได้แล้วพี่
10 วิเอ้ยได้แล้วโยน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 
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเพื่อน
โอเคโอเค อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะโยนก่อนแป๊บเดียว รอก่อนรอก่อนเฮ้ยมันลุกแล้ว
มันดูแล้วมันเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันยิงผมมันยิงผมมันยิงผม
เอา ใช่เหรอเอา
ใช่ข้างล่างข้างล่างยิงพี่ชุบได้ชุบได้ชุบได้
โอ้ แป๊บนึงกำลังไปกำลังมันยังไม่ลงมันยังไม่ลงมันยังไม่ลงมันตื่นตัวมันตื่นตัว airdrop พี่มาแล้ว
พี่ AW AW AW
เอ็นพิว ของกูพูดไหม คนเดียวเลยสัตว์
<laughs>
มันยังอยู่ไหมเนี่ยโอ้ยจะลงแล้วเว้ย เฮ้ยลงแล้ว
ไม่ใช่ เฮ้ยลงแล้วพี่ ไม่ใช่ลงไหม
โอเคโอเค ลงมาแล้วลงเฮ้ย แม่งเอ้ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเราตั้งนานแล้ว
เฮ้ยแบ็คเอ้ยเอ้ย เรายึดเว้ยเรายึดเรายึด
เฮ้ยมันฆ่ากันแล้วตรงนั้นมาฆ่ากัน
ใช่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 โอ้โหโอ้โห
อุ้ยล้มโอ้โหล้มโอ้โห
ล้มไปสองแล้วล้มไปสองแล้ว
เอาแล้วนักมวยผมต้องชนะว่ะ
โอ้โห อย่าได้ปืนนะ
ตอนแรกไม่มีตอนแรกไม่มีปืนอันที่สอง
ไม่มีปืนไม่มีปืน ไม่มีปืนนะ เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่น่าจะไม่ลงนะครับเพราะว่าเขาไม่มีปืนนะ
ไม่มี ไม่มี
โอ้โห งูเหลือมว่ะ
ปุ๊บตกมาข้างล่าง
<laughs> คำอวยพรได้สุดยอดดีๆวะ มันจะย่อมันย่อกับใครวะนั่นน่ะเอ้ยใช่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 มันเต้นมันเต้น
ไม่เป็นไร มันไม่มีไอ้ดอกพี่มันไงนะมันเอาของตาราง
เออมึงอันนี้แบ็คมึงอันนี้ดิตั้งปักธงปักธง
ไงไม่ไงน่ะไม่หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยหวีเปล่าหวีเปล่านะเฮ้ยเต้นใหญ่เลยเห็นแล้วคึกเลยเต้น
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
มันเอ๋อเปล่าวะ
เออเออวะ
เอ๋อเปล่ามันยืนเต้นอยู่กลางแดดอ่ะเดี๋ยวรอกันเถอะเดี๋ยวรอกันเถอะเดี๋ยวไปแน่เดี๋ยวไปแน่ส่งลูกปืนไปแน่
มันถ่ายที่
โอเคเขายังไม่ลงนะครับเราจะนอนรอเลยระหว่างนี้เราจะรอให้ airdrop เราเรียกได้เหมือนเขาจะแคมป์นะครับไม่ลงนะ มันเอ๋อเปล่าวะมันวิ่งไล่ชกกันเล่นนะเพื่ออะไรเพื่ออะไร มึงเป็นเพื่อนกันแล้วมึงชกกันแสดงละครลิงกูดูอีกแล้ว
มาต่อยกันดีกว่า
แสดงละครลิงมันดู เด้เด้เด้
มาดิ
มาดิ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 เด้
มาดิมาดิเออแพ้
แอแพ้
ตา ยแพ้เออ
แพ้เอาไอ้บอลมาให้หมด
เป็นไงครับละครของผมเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงเป็นไงยืนนิ่งดูละคร
เดี๋ยวมึงเจอกู
เฮ้ยเพ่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 มาโยนไอ้ดอก
ไอ้มันไอ้บอยบอยบอยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีตัวเดียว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 
แย่แย่แล้วแย่แล้วแบ็คแย่
มีตัวเดียวมีปืนอ้อมันมีปืน
โอ้ยมีปืนมีปืนมีปืน
มันมีปืนเราก็นอน
ได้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 เดี๋ยว
พี่ระวังนะไอ้เราผมอยู่ละ
พี่น่าจะโยนได้เหมือนกันปะ มึงโดนมึงโดนมึงโดน แอะแอะแอะ
แอะ แอะแอะแอะข้างล่างก็ไปไม่ได้
เอาแบ็คเอาเก็บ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 มีอะไรบ้างดีๆอะ
ตา เก็บเลยพี่เก็บเลยพี่เก็บเลยพี่เก็บเลย
โอ้ โอ
ลอง airdrop เอง้นะพี่ลอง airdrop เอง
โอ้ my god
Oh my God.
โอ้ my god เฮ้ยโอ้
โอ้
my god
ได้ปืนไหมโอ้ my god โอ้ airdrop เปล่า
เดี๋ยวพี่มันออกมาเราเอาเลย
พับเลยนะพับพับ
เมื่อกี้
เฮ้ยแตกแตก
นับหนึ่งพี่นับหนึ่ง
เดี๋ยวรอเพื่อนมันเดี๋ยวรอเพื่อนมันเพื่อนมันมีปืนไหมเพื่อนมันมีปืนเอ้ยเพื่อนมันจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเจ็บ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 เจาะเจาะเจาะแบ็คเจาะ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 
จ้าจ้า
เจาะเลยเจาะเลยเจาะเลย
พี่ระวังข้างล่างยิง
เดี๋ยวพี่เล็งเองนะเล็งไม่ได้มันเล็งไม่ได้วะ
โอเค เอาดิพี่
โอ้ my god
เอ้ยโอ้ my god หยุดดิ
โอ้ my god
ยังเหมือนซะด้วย
โอ้ my god ล้มล้มล้ม
เฮ้
ยังไง
ย
ยังไง โอ้ my god
โอ้ my god
แม่งขยันชุบกันจริงๆไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
เจาะเลยแบ็คเจาะเลยเจาะเลย
เจาะเจาะเจาะ
เฮ้ยล้มหนึ่งล้มหนึ่งเอ้ย
เฮ้ย เอาลงทำไมลงทำไมเพื่อนเออเอาลงไปช่วยเพื่อนดี
สวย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  ลงดิลงดิลงดิ
กระตาก
โอ้ my god เออ
Oh my God.
Oh my god Oh my god Oh my god
เอ้ยมันจะลงมันเอ้ยเอ้ยแบบ
Oh my god
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วเย้
เย้
ยิ้มเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยอีตกใจ เอาเพื่อนมันตกนะเมื่อกี้เอาเพื่อนมันตกนะเพื่อนเมื่อกี้
ถ้าเพื่อนมันตก แล้วมึงคือปักช้าทำไมล่ะ
เอาดิ
เอาเดี๋ยว
ไท
ยังไง
ยไทยดิเออย่
เฮ้ยเอาว่ะย่อแต่ธงมามันจะเป็นเพื่อนกับธงหรือเปล่าพอเปลี่ยน
อย่อ เฮ้ย
เพื่อนปุ๊บก็ขยับความสัมพันธ์ไปจากนั้นก็ผสมพันธุ์กัน <laughs> เรียบร้อยธงมึงเรียบร้อยแล้วแบ็คโอเคเฮ้ยอย่ามา
<laughs>
ไม่เล่นด้วยเว้ยไม่เล่นด้วยเว้ย
เปลี่ยนตั้งเก็บตังค์นะ
มึงมาเลยมึงมาเลย
ตั้ง
<laughs> ลาก่อน
วาย
ปลอดเชื้อปลอดเชื้อปลอดเชื้อห้ามเข้าใกล้กัน ตั้งกันบินนั่นเนาะ สวย เอา
เฮ้ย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 
กูตก
เอ้า
ไอ้เหี้ย กูกำลังแคมป์อยู่ดีๆเลย
เอ้า เฮ้ย
อะไรของมันวะไอ้สัส แม่งมาชนกูตกเลยสัตว์เลย โอเค
คนมาพี่คนมาเรา
ย่อๆครับย่อๆ
ไม่ย่อไม่ย่อไม่ย่อ
ไม่หลอกมันไงหลอกๆครับ รักกันครับรักกันเข้าไว้ครับปัก
<laughs>
เป็นไงหลอก รักกันนะครับ มึงไปฝั่งนั้นแบ็ค
ไปพี่ ไป
เฮ้ยมันโดดเว้ย
โอ้
กูจะลงไปซัดมึงถึงที่เลย
ไม่มี
กูมาแล้วแบ็ค มา
เอาจริงเลย
มึงจะไปไหนวะฮะมึงจะไปไหนวะ ซัดถึงที่เลย